สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights in Anime Reborn หรือ Five Nights สาวๆเช่นเคยมาถึงตอนที่สี่แล้วคืนที่สี่ ก็มาต่อกันเลยกันเสียเวลาผมนะมาคืนที่สี่อืม ดูนี่มันจะโหดขึ้นไหมผมนะซึ่งเราก็โดนหลอกแทบจะทุกตัวแล้วมันก็จะมี Puppet ข้างหลังมั้งที่ผมยังไม่โดนหลอกถ้าเกิดว่าผมผ่านไหวก็อาจจะยอมโดนย่อไปลืมซื้อยาชิบหายแล้วกูแพ้แล้ว ไหนๆก็จะแพ้แล้วเรามาจงใจโดนข้างหลังดีกว่าผมลืมซื้อยาขวดยาเห็นมุมขวาล่างไหมแม่งเอ๊ะถ้าไม่มีนี่น่าจะแพ้เลยผมนะเพราะว่า
Sheriff, please, if you're hearing this,
ยังไงมันก็ต้องลด
run away that damn place.
เกจ sanity
I saw something.
ถ้างั้นผมก็จะปล่อยแล้วกันเราจะมาดู
They looked weird suddenly. They started acting like humans.
ว่า jump scare Puppet เป็นไง
We honestly don't know what the heck's happening to them.
แต่ว่า
I talked with the technician and
เราต้องคอยดูด้านข้างไว้ ด้วยเดี๋ยวแม่งมาไว
pissed about it.
โอ้นี่ไงมาแล้ว
He said they stopped obeying their code or something.
แน่มาทำอะไรคุณเธอก็ทำไป
I don't even know much about it.
จ้องหน้า ทำไม
Whatever shut up is.
จ้องหน้าทำไม
That's the close atmosphere.
ทำอะไรไม่ได้ด้วยผมนะตอนนี้ เ อ่อ
Even the police are investigating me
ปิดอีกอันหนึ่งได้ไหม
simply because apparently when something
แม่ง เอ่อ
falls apart,
กดอะไรไม่ได้เลยผมนะ
see malfunctioning, they just
คือแบบแล้วไงต่อจะทำอะไรกูทำ
return to normal. Look, I never believed
ทำอะไรมึงก็ทำ
the other suggestions, but this has gone too far.
อ้าว
Haven't you
ก็ไม่เห็นจะทำหาน
a little child crying?
แค่นั้นนะ
I remember
คือคุณเธอจะไม่หล่อดิถ้างั้น อ่าแล้วตัวงงอะไรเนี่ยอ๋อมันลั่นนะเว้ย
years ago, started to play in our that I try to blame.
เออ โอ้หวัด ดี
Don't think I'm the right person to deal with this.
ไหนคุณเธอทำอะไรดูท่าน ถืออะไร มา
There, you're still listening.
ไม่แน่ใจผมนะโอเค
Run, run away from there.
บอนนี่เราเคยโดน อย่างโดนไปแล้วเนาะอืม
The heroes just moved again, as I've been watching.
ท่านก็ปล่อยไป กัน
They're chasing you and trying to hurt you. Have you ever seen puppets?
Puppet ทำแค่นั้นแหละก็คือ Puppet จะไม่ฆ่าเราใช่ไหมถ้างั้นเออ
You know what happens to If you don't, I'll tell you. They're going to kill you.
พวกเขาจะฆ่านาย
Seriously.
พวกไหนพวกสาวๆเนี่ยนะ
Something.
เพิ่งรู้เหรอ
This is not worth it.
มาอีกรอบแล้วเออถ้าเราไม่ป้องกันคุณเธอจะโผล่มาเรื่อยแล้วจะไม่สามารถกดอะไรได้ผมนะ
Lose my sanity.
ก็คือทำให้เรามีโอกาสตายสูง แล้วก็เสียงอะไรเนี่ย เสียงเหมือนเสือสิงโต
I'm definitely going to slice your neck with my
เสียงขู่กันโชค <laughs> ปาดโถ แต่คือแล้วไอ้ตาบนหัวเธอคืออะไรวะ <laughs> โผล่มาจากไหนตาที่สามไปเทนชินฮังแล้วไม่ใช่
Trick that ends I swear. Feet are gonna fall off.
คนโทรศัพท์เขาพูดอะไรมั่งไม่ได้ฟังเลยจริงๆเนี่ย <laughs> หลังๆแทบไม่ได้ฟังเลยพอแล้วคุณเธอปล่อยไปแล้ว sanity จะหมดนะผมนะเอาจริงก็อาจจะผ่านโดยที่ sanity ไม่มีได้นะ เออเพียงแต่ว่าจะมองไม่รู้เรื่องแค่นั้นเอง ผมไม่แน่ใจ sanity เหลือศูนย์นี่จะตายเลยไหมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตายแต่พูดตามตรงมันมองลำบากขึ้นมาครับผมเนี่ย <laughs> ภาพอะไรที่มองแทบไม่เห็นอะไรเลยยอมตายจะง่ายกว่าไม่ถามจริงเออยอมตายเหอะผมจะปิดอืมเปิดไฟแล้วปิดประตูเอาให้หมดเลยก็ได้ ทั่วไปเลยยังไม่เคยตายเพราะไฟดับเนาะ ถ้างั้นก็ลองสักหน่อยแล้วกันไหม <laughs> เออผมสู้ไม่ไหวถ้าเกิดว่าผมไม่มียาเออก็ยอมตายเลยก็ได้ไหม <laughs> ลืมซื้อ เนี่ยคือแบบไม่รู้เรื่องเลยหาย จงใจเปิดให้หมดนะผมนะ คือแบบหน้าจอมันก็ยืดซะแบบโอ้โห มองไม่เห็นว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เวลา sanity ลดเยอะขนาดนี้นี่คือหน้าจอจะยืดมาก เออพลังงานลดไปฮวบๆอย่างไว จะหมดหรือยังน่าจะใกล้แล้ว ข้างล่างนี่เปอร์เซ็นต์ลดรัวๆ เปิดกล้องด้วยอ่ะเพื่อความเร็ว ไม่ได้ยินเสียงคนเคาะประตู อ้าวสวัสดี Chica ดูไม่น่ารอดแน่แล้ว <laughs> ถ้าเปิดประตูมาแล้ว Chica จะเล่นเราก่อนนะผมนะ ไม่ต้องถึงมือเฟรดดี้ ไม่หมดเดี๋ยวพลังงานพลังงานเราเยอะกว่าที่คิดเนี่ย ใช้รัวมากแต่ว่าพลังงานที่แทบจะไม่ยังไม่หมดทีไม่รู้ทำไม หันหลังได้ไหม เออหันหลังได้อยู่ แต่มองไม่เห็นปุ่มแล้วผมนะ ปุ่มไม่อยู่ไหน <laughs> มองไม่เห็นแล้ว เออเปิดทำไมเปิดทำไมอ่าเปิดไหมอ่ะเออ ยังไม่หมดอีกเหรอ ทำไมมันเปอร์เซ็นต์มันนานจัง ก็เห็นอยู่นะมุมขวาว่ามันหมุนไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ยังไม่หมดเลย นานไปเปล่าวะ <laughs> มันควรจะหมดได้แล้วนะอ่ะหวัดดี Puppet อ่ายังเห็นมองเห็นกล่องอยู่ ยังไม่หมดอีกเหรอ พลังงานกูไปเยอะอย่างไงเหรอนี่ทุกปิดทุกอย่างเปิดทุกอย่าง พลังงานก็ยังไม่ยอมหมด ว้า มันนานไปปะ อ่ะหวัดดีบอนนี่ มองคุณเธอไม่ชัดเลยเสียใจ เออซูมกลับเข้ามาอืคุณเธอแอนท่าโจโจ้อย่างเท่ผมเนี่ย เสียดายหน้าจอมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ตู้ยังไม่ตายกันเนี่ยทำไมกูยังไม่ตายที <laughs> ปิดทุกอย่าง ตอนนี้คือไม่ยินเสียงอะไรแล้วผมนะคือ sanity เราเหลือศูนย์ น่าจะเพราะว่า sanity หมดแล้วไม่ยินเสียงอะไรเลยผมนะตอนนี้ ถึงกระนั้นก็ยังไม่ตาย เออ อ่ะโอเคโหนานมากนะกว่าไฟจะดับเมื่อกี้ตีสามหรือเปล่าเนี่ย กูกะจะรีบตายที่ไหนนานโอ้หวัดดีเฟรดดี้ผมนะเออทุกท่านมองเห็นป่ะเดี๋ยวให้ดูอืม เอานี้ผมลงมาแป๊บหนึ่งโอเคอืม งอเพลงนี้เหรอเพลงนี้คุ้นๆมาก เพลง ยอดฮิตที่ได้ยินบ่อยๆอ่ะ มาเลยจ้ะ มาหาพี่เบเบ้ ฮะ เป็นอะไร ง่วงแหละ <laughs> นั่นคือฉาก jump scare ผมนะไม่มีเสียงอะไรเลยคุณเธอแค่ง่วงแล้วก็แห่ ง่วงก็ไปนอน <laughs> เออเกมนี้ฉาก jump scare มันก็ไม่หื่นนะน่ากลัวมันก็เฉยๆนะอืม <laughs> มาเลยกันเลยผมนะเช่นเคยต้องคอยจับตาดูเฟรดดี้ไว้ผมนะ ไม่กูลืมซื้อโอ้ยง่าเอ้ยกูลืมซื้อยาผมออกอะไรเดี๋ยวผมค่อยเข้าใหม่ กูลืมซื้อยาเป็นหานอะไรเนี่ยตัวโอ้ยวันนี้มึน <laughs> นี่อืมนั่งสวยเหลือเกินนะเราเนี่ยฟ็อกซี่เตรียม standby กำลังจะมาเฟรดดี้ยังอยู่ป่ะเฟรดดี้ยังอยู่โอเคปล่อยไป อ่าสิบห้านาที มันจะพอบอกเนี่ยพลังงานตัวเอ้ยฟ็อกซี่มายังมาแล้วโอเคปิด วิ่งไป อ่า เนี่ยแล้วคือโอ้จะไม่กูไม่ได้กดแค่แป๊บเดียวเอง Puppet เอ้ย พลังงานมันจะพอเหรอวะ คือแบบมันแย่มากเลยฟ็อกซี่กับไอ้บอนนี่อ่ะ แม่งมาแล้วแม่งก็ไม่ยอมแน่นแล้วก็อยู่ตั้งนานพลังงานผมจะหมด แล้วเนี่ย
I wasn't even going to slice your neck with my
โอเคฟ็อกซี่ไปแล้วเมื่อกี้เสียงฟ็อกซี่ ทำไม บอนนี่แต่บอนนี่มาซ้ำต่อโอ้ย กินยา sanity ดังนั้นตอนนี้เราผมคงไม่เปิดกล้องอะไรแล้ว มันจะทันหรือว่าไม่น่าทันพลังงานหมดแล้ว แต่บอนนี่ตรงนั้น ออกไปแล้วเหรอ
Swear.
โอเค
Fall off.
ถ้างั้นผมต้องยืนนิ่งแล้ว โอ้ยหาเอ้ยมาจากไหนวะเนี่ยฟ็อกซี่แม่งวิ่งไปไหนวะแล้วมันก็เพิ่งจะมา มันไปแล้วไม่ใช่เหรอฟ็อกซี่ได้ยินเสียงฟ็อกซี่นะแล้วมันกลับมาอีกที
Dominating the inside
ผมไม่เข้าใจวะเกมนี้ไม่เข้าใจฟ็อกซี่ <laughs> กูไม่ get ไม่ได้แล้วมันก็ช่วยแสดงตัวเนี่ยแม่งจะได้รู้แน่ใจว่ามึงรับมือมึงไปแล้วเนี่ย โอ้ยเนาะเอามันยังเอา
I see you.
ฟ็อกซี่ไปแล้วเฟรดดี้ไปไหน บอนนี่มาจากไหนกูเพิ่งจะรับมือไปเมื่อกี้กูไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจเกมนี้
Hey, Chica, you can come in now. I got it.
กูเพิ่งจะ มันเพิ่งจะไปไม่ใช่เหรอได้ยินเสียงแม่งทุบมันเพิ่งจะไปแล้วมันมาจากไหนผมไม่เข้าใจผมไม่
Bring the
get <laughs> ตอนนี้พลังงานผมถือว่าโอเคน่าจะพอ โอเคเฟรดดี้หายแล้วไปอยู่ไหนไม่เห็น เนี่ยเวลาหายบางทีหายอยู่น่าอยู่กล้องเจ็ดถูกต้องโอเค กินนี่ ปิดนี่ ฟ็อกซี่วิ่งหายไปโอเคบอนนี่มา ก็ปล่อยไปถ้างั้นเช็ค ซี บี ซี เอ เฟรดดี้ไม่มามันน่าจะอยู่ช่องกล้องเจ็ด ถูกต้อง หนึ่ง ซี ฟ็อกซี่ไม่กลับบ้าน
I wasn't even going to slice your neck with my hair.
โอเคนั่นคือฟ็อกซี่ไปแล้วเหลือแค่บอนนี่ก็ยังคงปิดอะไรไม่ได้อยู่ดี ตัวเผลอกดยาผิดไม่ได้กดยา โอเค ฟ็อกซี่ไปแล้วโอ้ what the fuck อู้เมื่อกี้ท่า Chica เหรอ ท่า Chica นี่ถือว่าใช้ได้เหมือนกันเนี่ย
Fun we are going to have together.
ทำเล่นไป Chica สายแอนนะผมเนี่ย แต่แม่งเอ้ยมันยากจังวะผมยังไม่ผ่านเลยโอ้ fuck me man มาอย่างดีเลยอ่ะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทัน Chica หลังๆเริ่มรัวกันมาเช็คแต่ไฟก็ไม่ทัน คือถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะถึงตีสามได้เปิดปิดสองประตูทั้งคืนไหวไหมเนี่ย <laughs> มันไส้ เออ เท่าที่สังเกตเฟรดดี้ไม่เคยมาตอนแรกๆเลยเนี่ย ตีสามค่อยมาอะไรเงี้ยแหละแต่พอไม่เช็คแล้วคุณเธอจำได้ว่ามีรอบหนึ่งที่เล่นไปสักพักไม่ถึงตีหนึ่งมั้งคุณเธอก็โผล่มาเลย แต่รอบนี้ผมมานั่งเช็คแล้วแม่งไม่โผล่มาเลยเฟรดดี้ คือถ้ารู้ว่าเฟรดดี้จะมาช้ามันก็จะเออประหยัดพลังงานดีเพราะไม่ต้องเช็คเยอะอะไรอย่างเงี้ย ประเด็นคือเอาแน่เอานอนไม่ได้ ตีสามห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคย เดินมาอยู่ตรงนั้นแล้วผมจะเช็คแค่สองกล้องเหมือนเดิมแล้ว ถ้ามันยังไม่เข้ามาที่กล้องใกล้สุดก็คงไม่เป็นไรอยู่ เสียงอะไรเนี่ย โอ้มาแล้ว ยังไม่มา เฟรดดี้ยังไม่มากล้องริมสุด
I wasn't even going to slice your neck with my hand.
มายัง ซี บี ยัง โอเค ฮู้ ซี บี ยังไม่มาใน ยู ซี เอ เหมือนเดิม โอเค ซี บี เช็ค ไนตี้จะหมดกินยา ทันทีไม่ต้องรอ หนึ่ง ซี สี่ บี ยังไม่มา ฮู้บอย จะตีสี่แล้วผมนะพลังงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าถือว่าใช้ได้ ซี เอ ซี บี หนึ่ง ซี เช็ค โอเค ต้องห้ามเผลอ Chica กับบอนนี่เวลามา มันก็จะค่อนข้างไวอยู่ดังนั้นผมต้องห้ามเผลอ โอเคฮึบ ไม่เผลอเลยผมนะ
Believe you're rejecting me this this way.
มาแล้วก็ไปอย่างไว โอ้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 อย่าเฟรดดี้ มาเพราะ Chica ผมนะ รอผมจังหวะผมปล่อย Chica จะเข้ามาซ้อนใช่ไหม ดีนะต้องเช็ค สี่ บี ผมนะ เดี๋ยวผมบอกไปต้องเช็ค ถ้าตีห้าปุ๊บผมปิดทั้งสองประตูก็น่าจะรอดแล้ว เพื่อความชัวร์ ปิดสองประตูแล้วจะไม่ทำหาอะไรแล้ว ถ้าตีห้านะ ไปยัง เฟรดดี้ยังอยู่ผมนะ มันไม่ไปไหนเลยเห็นปะ ปิดสองประตูน่าจะพอไหวนะ ไม่รู้ว่าจะทันไหม ไปยังเฟรดดี้ มันยังไม่ยอมไปเว้ย ไม่รู้ทำได้แบบว่า ปิดหนึ่งประตูพลังงานก็ลดเหมือนกัน มันก็ไม่ยอมไปที่เฟรดดี้ยังยืนอยู่นั้น
Way to go, Dialects.
ไปยังก็ยังอยู่ ไม่น่าได้มั้งถ้าปิดสองประตูผมกลัวพลังงานจะไม่พอเราจะต้องเล่นแบบปกติไปกัน กินยาไทตี้ เฟรดดี้ยังคงอยู่ตรงนั้นนะผมนะ ดาวได้อยู่ตรงนั้นผมต้องปิดประตูไปวะ แต่แม่งเอ้ย มายังฟ็อกซี่นะใกล้มา โอ้หวัดดี เฟรดดี้ไปยัง เฟรดดี้ไปแล้วนี่
You look so cute, even from here.
Trip that ends I swear. Feet are gonna fall off.
เฟรดดี้ไม่น่าจะมาทันแล้ววะ ถ้างั้นผมปิดไว้ประตูหนึ่งก็ได้มั้ง หรือว่าจะเปิดก่อน เปิดก่อนก็ดีนะ เออ เหลือสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตีห้าครึ่งค่อยปิดสองประตูแล้วกัน คิดว่าเฟรดดี้น่าจะไม่มาแล้ว เพื่อความชัวร์เช็คกล้อง สี่ บี ไว้ด้วยก็จะดี อืม เฮ้ย มาจากไหนวะเฟรดดี้แม่งโคตรโกงเลยฮะเอ้ย มันไม่อยู่แล้วอ่ะ มันไปอยู่ไหนมาแล้วมันมาจากไหนวะ ผมไม่เข้าใจ คือก็คือ หรือต้องปิดตอนที่มือไม่อยู่กล้องนั้นแล้วหรือไงไม่เข้าใจ ถ้าเกิดว่าเป็นหายจากกล้องนั้นก็ต้องปิดตลอดอะไรแบบนี้แหละ ผมไม่เก็ตว่ะแม่ง เออ แต่ก็โอเคผมนะ part นี้ที่กันผมไม่ผ่านว่ะแม่ง แต่เราก็ได้ดูฉาก jump scare เพิ่มขึ้น ดูครบแล้วมั้งเนี่ยแม่งโดนจนครบเลยโคตรยากเลย แต่ผมพักไว้ก่อนละกันเล่นมาพอสมควรแล้วโอเคก็ขอบคุณที่ตามชมผมนะ ก็ไว้เจอใหม่กันหน้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูใน part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะ สวัสดีครับ goodbye หน่อย good night พิว